หัวพ่อมึง
เออ
ลิเก
<chuckles>
แดกด้วยกันไหมคะ เชิญค่ะ
ที่สุด
เชิญค่ะ เชิญเชิญค่ะ เชิญค่ะ อืม อืม อืม
ชอบมาก
อืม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 อ่ะอยู่ดีๆอยู่ดีๆมากวนตีนเราทำไมก็มันมากวนตีนเราก่อน เรามีมารยาทเฉพาะกับคนที่มีมารยาทกับเราค่ะ เรามีมารยาทเฉพาะกับคนที่มีมารยาทกับเรา คนไม่มีมารยาทมีมารยาทกับมันทำไมใช่ไหมใช่ไหมอืมแต่ทุกคนจะมาแล้วมันหยุดโอ้โหคนเส้นเนี้ยมันมันเส้นเส้นร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ดิฉันเคยไปกินเนี่ยค่ะดิฉันเคยไปกินอันนี้ก็อร่อยนะเสือร้องไห้อ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้ก็อร่อยนะแต่ว่ามันจะมันจะไม่ใช่มันเป็นอีก feel เนี่ยถ้าใครแบบชอบแอร์เย็นๆอะไรแบบ luxu luxu หน่อยก็ไปเนี่ยใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้เคยไปกินมาแล้วเหมือนกันใช้ได้แต่ราคาจะแรงนิดนึงนะเพราะว่าเขาจะเป็น feel แบบห้องแอร์ feel แบบห้องแอร์แต่อร่อยแต่อร่อยแต่ถ้าบ้านๆก็อย่างนี้เลยนั่งแบบอย่างนี้ราคาก็จะแบบชาวบ้านอ่ะสี่สิบห้าสิบถือว่าเลิศ
ราคาก็จะชาวบ้านอะประมาณ ร้อย กว่าบาท
ถือว่าเลิศอืม
ไม่ได้ว่านะพี่ ถ้า Social มันถึงอะ ร้านนี้ก็ดัง
ใช่ปะ
อืม ทุกวันเนี้ย
คนกินตามโซเชียลเนาะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะวันนี้จะไปสาขาในเมืองพี่ชัยวัฒน์สวัสดีค่ะโอ้พี่ชัยวัฒน์นี่หายไปนานเลยนะพี่ชัยวัฒน์ไม่มาเป็นของขวัญให้นานเลยนะแต่จริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกับชาไทยก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกับชาไทย เขาไม่มีชาไทยหรอ เนาะทุกคนนะมันต้องกินกับชาไทยนะก๋วยเตี๋ยวเรือหรือไม่ก็โอเลี้ยง ถึงจะอร่อย เธอไม่กินข้าวเหรอ
เธอ
ฮะ
อยากกินเธอ
แล้วมันจะอิ่มนะ
อิ่ม เดี๋ยวไปกินหาอะไรกินอีกอ่ะเดี๋ยวก็ได้จอดเซเว่น ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมฟอนนั่งแบบนี้
ทำไม
แบบนี้
ทำไม
แบบนี้